คลิปนี้จะซ่อม macbook air 13 นิ้วนะครับ ปี 2020 ลูกค้าแจ้งว่า นมหกใส่นะครับ อย่างแรกก็สำรวจความเสียหายก่อนนะครับ คราบน้ำเยอะอยู่เหมือนกันครับ จุดนี้ด้วย แนะนำว่าถ้าเครื่องโดนน้ำ หรือโดนนมนะครับ ก็ ให้รีบส่งหาช่างนะครับ หลังจากเคลียร์ในส่วนที่โดนน้ำนะครับ เปลี่ยนซ็อกเก็ตแล้วก็เปลี่ยน IC 2 ตัวนี้นะครับ เราก็จะมาวัดก่อนนะครับว่า บอร์ดปกติไหมนะครับ หลังจากที่เราวัดจนมั่นใจว่าไม่ช็อตแล้วนะครับ เราก็จะ on นะครับ เพื่อเช็คดูว่า เครื่องเปิดปกติไหม สายแพรของทัชแพดนะครับ เสียหายด้วย ดูจากในจอได้เลยครับ 2 จุดเลยครับ โอเค ติดแล้วนะครับ โอเคครับผมแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม macbook air 13 นิ้วปี 2020 นะครับ ลูกค้าทำนมหกใส่นะครับ บอร์ดช็อตก็ซ่อมบอร์ดนะครับ เปลี่ยน IC แล้วก็เปลี่ยนซ็อกเก็ตก็ทำความสะอาดไล่ความชื้นออกทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ก็ใช้งานได้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่ macbook มีปัญหาก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเราได้นะ เรามีบริการให้คำปรึกษานะครับ อาการบางอย่างท่านสามารถแก้ไขด้วยตัวเองได้นะครับ หากแก้ไขด้วยตัวเองแล้วเครื่องยังเสียหายอยู่ก็สามารถส่งมาซ่อมได้นะครับ เรารับซ่อมทั่วประเทศนะครับผม MacUp Studio ขอบคุณมากครับ